สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยนะคะ เช้าๆ วันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำพริกกันนะคะเนาะ วันนี้น้องฝนจะทำน้ำพริกเห็ดโคนนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยน้ำพริกของ <laughs> เห็ดโคนของเราเนี่ยเราจะต้องไปจี่หรือว่าอันนี้ก็ได้นะคะเนาะ ไปจี่หรือว่าเอามาลวกแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ของน้องฝนเนี่ยคือมันเป็นเห็ดโคนที่แบบมันเละแล้วอย่างนี้นะคะ น้องฝนก็เลยเอามาลวกให้สุกก่อน แล้วก็เดี๋ยวเรามาตำน้ำพริกกันเช้าๆ วันนี้แถมอากาศก็คือแบบดีสุดๆ ไปเลยนะคะ เห็ดโคนของเราเนี่ย อันนี้พอดีแล้วนะคะเนาะ ลวกสุกพอดีแล้วค่ะ เราก็จะตักออกแล้วก็เดี๋ยวเอาไปตำน้ำพริกกันเลยนะคะ หลังจากที่เราตากเสร็จแล้วนะคะ มาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตำน้ำพริกกันนะคะเนาะ อันนี้จะเป็นพริกที่น้องฝนคั่วแล้วนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะตำพริกให้ละเอียดนิดนึงนะคะ เราตำพริกสดให้ละเอียดแล้วนะคะ ต่อไปน้องฝนใส่เห็ดโคนที่เมื่อกี้เราลวกไปเลยนะคะ เห็ดโคนช่วงนี้ <coughs> ก็เริ่มออกแล้วค่ะ แต่ว่าที่เก่าที่น้องฝนเคยไปหาน่ะ มันไม่ออก แต่อันนี้เนี่ยคือบางส่วนมันก็ออก บางส่วนมันก็ยังไม่ออกนะคะ เราก็ได้เห็ดโคนนิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราตำให้เข้ากับพริกของเรานะคะ ตำแล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนนะคะ เราจะใส่ปลาร้าก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ นี่เนี่ยจะเป็นสูตรบ้านๆ นะคะ เสร็จแล้วก็เราใส่อันนี้ไปเลยค่ะ ต้นหอมผักชีลงไปนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำพริกเห็ดโคนเช้านี้ค่ะทุกคน ได้แล้วนะคะ อันนี้น้ำพริกทำง่ายๆ นะคะ สีสันนี่ก็คือน่าทานมากเลย เดี๋ยวจะตักออกแล้วก็ไปกินข้าวกันนะคะ น้ำพริกเห็ดโคนเช้าๆ วันนี้นะคะเนาะ ไม่รู้ว่าหลายคนได้ทานกันหรือยังนะคะ โอ้โห ดูสีสัน นี่จ้า ก็ได้ประมาณนี้นะคะ น้ำพริกบ้านๆ จ้า เดี๋ยวเราก็จัดที่นั่งไปกินข้าวกันนะคะ เช้าๆ วันนี้กลิ่นพริกคือหอมมาก มากินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน เช้านี้เนี่ยเราก็จะกินข้าวกันสองคนค่ะ นี่จะเป็นเห็ดที่เราทำน้ำพริกเองนะคะ น้ำพริกเห็ดโคนค่ะ อร่อยอ่ะ เห็ดโคนของเราเนี่ยมันมีความหวานนะคะ เผ็ดนิดนึง แต่น้ำพริกแบบเนี้ยการันตีเลยนะ ใครที่ยังไม่เคยทำน้ำพริกเห็ดโคนเนี่ย ลองไปทำกินดูนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ เช้านี้เนี่ยนำเสนอน้ำพริกนะคะ โอ้โห เผ็ดมากเลยพริกอันนี้ แล้วเห็ดโคนคืออร่อยมากๆ เลย น้องฝนได้กินของปีนี้เนาะ ปีนี้เนี่ยครั้งแรกเลย ยังไม่ได้ทำเลย เดี๋ยวไว้น้องฝนพาไปหาในป่านะคะ EP นี้ก็นำเสนอน้ำพริกอร่อยๆ ให้ทุกคนได้ชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย